วันนี้บังจะมาสอนวิธีการทำเสลอปี้สูตรคนใต้นะครับ วิธีการทำนะครับ เราจะใช้น้ำแข็งบดเนี่ยเทลงไปในภาชนะหรือว่ากะละมังแบบนี้นะครับนี่เทลงไปประมาณเกือบครึ่งของกะละมังนะครับ จากนั้นก็เติมน้ำลงไปนะครับนี่น้ำที่เติมก็จะเติมประมาณให้มันปริ่มๆนะครับ อย่าให้น้ำเยอะเกินนะครับนี่เติมประมาณนี้พอครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เกลือเม็ดนะครับนี่ ใส่ลงไปครับ นี่ใส่ลงไปแบบนี้เลย จากนั้นนะครับให้เอาหม้อลงไปแบบนี้ หม้อเนี่ยจะใช้เป็นอลูมิเนียมหรือว่าสแตนเลสก็ได้นะครับใส่หม้อลงไปแบบนี้แล้วก็เติมโค้กลงไปครับ หรือใครจะใช้เฮลบูบอยจะใช้แฟนต้าจะใช้สไปซ์ก็แล้วแต่นะครับนี่เทลงไปเลยครับ เมื่อเติมเสร็จแล้วเลยทำการเวียนหม้อแบบนี้นะครับนี่เราทำการหมุนแบบนี้ ถ้าหากว่าน้ำแข็งมันล้นออกมาบังแนะนำให้เติมน้ำลงไปนะครับนี่ มันจะได้ไม่แข็งจนเกินไปครับ จากนั้นก็ทำการหมุนหม้อต่อไปครับนี่ประมาณสัก 2-3 นาที แล้วพอน้ำแข็งมาเริ่มแข็งเนี่ยให้เอาไม้บรรทัดหรือว่าใช้เหล็กอะไรก็ได้นะครับแทงแบบนี้เพื่อให้น้ำแข็งมันโฟลว์แล้วก็ทำการหมุนหม้อต่อไปครับ ผ่านไป 2 นาทีมันก็เริ่มจับตัวเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นเสลอปี้แล้วนะครับนี่ ถ้าได้แบบนี้แล้วบังแนะนำให้หาทัพพีมากวนด้วยนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่ใช้ทัพพีกวนเนี่ยเดี๋ยวมันจะแข็งแบบนี้แล้วมันจะทำต่อยากนะครับ ผ่านไป 5 นาทีก็จะได้เนื้อเสลอปี้ประมาณนี้นะครับนี่ หลังจากทำไป 8 นาทีก็จะได้เนื้อเสลอปี้ประมาณนี้เลยครับนี่เหมือนของเซเว่นเลยเดี๋ยวบางจะชิมให้ดูนะครับ โอเคครับถือว่าผ่านต่อไปก็จะทำการเสิร์ฟในแก้วสไตล์คนใต้นะครับแก้วคนใต้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเป็นขวดกระชายดำกับขวดพลาสติกมาฟิวชั่นกันนะครับส่วนแก้วที่เห็นอยู่มุมข้างล่างเนี่ยเขาไม่นิยมนะครับบางก็ไม่รู้ว่าทำไมครับนี่ นะครับจะได้ประมาณนี้เลย โอ้โหน่าอร่อยมากเลยครับ สุดยอดสำหรับใครที่อยากจะทดลองทำนะครับสามารถใช้อุปกรณ์เล็กๆแบบนี้ก็ได้ครับโดยการเอาน้ำแข็งใส่ลงไปแล้วก็ใช้อันนี้กวนนะครับ